สวัสดีครับคุณยังอยู่กับเรารายการออนทัวร์รถทหารรายการทหารสไตล์อินดี้กับมิโกะค่ะและปวดตั้มคนเดิมครับและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนสงครามพิเศษส่วนสงครามพิเศษนั่นเองนะคะหัวหน้าครับวันนี้เราได้รับภารกิจค่ะให้มารับน้องๆนักเรียนที่ผ่านการฝึกแล้วเข้าไปรายงานตัวหน่วยต้นสังกัดที่น้องๆได้เลือกไว้ค่ะมีทั้งความสุขมีทั้งความเหนื่อยความง่วงความหิว นะตลอดระยะเวลา7เดือนเนี่ยที่น้องๆอ,อยู่ที่นี่วันนี้น้องๆจะจากกันไปแล้วแต่การจากกันเนี่ยมันจากกันแค่ตัวนะเพราะนั้นในเรื่องของมิตรภาพและความทรงจำเนี่ยมันยังคงอยู่นะที่นี่ต่อไปเพราะเขาเป็นรุ่นเดียวกันนะทีนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปพร้อมๆกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปไปเลย ้องมีความภาคภูมิใจรันเกียิและศักดิ์ศรีของทหารยิดมั่นในโครงการของข้าราชการทาหารและปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของผู้ชาอย่างจริงจังเต็มกำลังทีความสามารถผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่านคงจะตั้งใจประการงานด้วยความท,ทุ่มเทขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์และสุจริตเป็นี่ตและขอให้ที่จุเสุดวา เกิดมาต้องต้แทนู การฝึกของหลักสูตรระดับพิเศษเนี่ยจบไปแต่เพียงเท่านี้อันนี้ถือว่าเป็นเบสิคคอร์สเองนะน้องมิโกะเพราะว่าในการฝึกเนี่ยมันจะมีหลักสูตรที่เป็นการต่อย,ยอดระดับพิเศษขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้แก่หลักสูตรระดับพิเศษนะหรือว่าหลักสูตรที่เรียกว่าฮาโฮ่นะเป็นการโดดร่มขั้นสูงอีกแล้ว ซึ่งหลักสูตรเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดทุกท่านอยากชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อที่เราจะได้ทําต่อค่ะหลังจากที่น้องๆทุกคนนะคะได้เลือกลงหน่วยตามที่ตกองการแล้ววันนี้น่าจะมีเจ้าหน้าที่นะคะจากหน่วยต่างๆซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการสุคารามพิเศษค่ะหัวหน้าก็ะจะมารับน้องๆที่ผ่านการฝึกแล้วไปปฏิบัติงานที่หน่วยต้นสังกัดค่ะซึ่งตอนนี้เขาก็มารอกันแล้วนะ,ะก็เห็นจากหลายหน่วยเลยมีทั้ง นู่นเลยมาจากพิษณุโลกก็มีนะเชียงใหม่ก็มานะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราอ่ะจะทําการรับน้องๆเข้าสู่กองพันธุ์ของเราและก็ขอบอกว่างานนี้มีเหนื่อยมีเหนื่อยเราได้รับหน้าที่มาเป็นผู้ที่มารับพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีไกด์นําทางด้วยคราพขอเชิญไกด์นาทางหน่อยครับแนะนําตัวหน่อยสวัสดีค่ะ

ไหนเราสุด,ดยอดครับเอจริงครับสุด,ดยอดตรงไหนสุด,ดยอด,ด <c oughs> สำหรับหลักสูตรการศึกษาของโรงเรียนสงคมพิเศษทุกหลักสูตรมุง่งที่จะพัฒนากำลังพลในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษให้มีคุณลักษณะของนักรบพิเศษที่ดี5ประการได้แก่นักรบที่ดีนักปฏิบัติการข่าวที่ดีครูที่ดีฝ่ายมือการที่ดีและนักปฏิบัติการจิตวิทยาที่ดี สำหรับหลักสูตรนักโรบพิเศษนั้นเป้าหมายของเราคือพัฒนากำลังพลบรรจุใหม่หรือกำลังพลที่ย้ายเข้ามาบรรจุในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษให้มีขีดความสามารถด้านสมรรถภาพร่างกายระเบียบวินัยความกล้าหาญอดทนทักษะการใช้อาวุธยุทธวิธีของหน่วยทาหารขนาดเล็กและขีดความสามารถด้านการกระโดดร่มรวมทั้งความรู้พื้นฐานด้านการสงครามพิเศษซึ่งกำลังพลเหล่านี้เมื่อสำเร็จการศึกษาในหลักสูตรนักรบพ,พิเศษเขาเหล่านี้จะมีความพร้อม ในการที่จะเข้ารับการศึกษาในหลักสูตรนักรบพิเศษชั้นสูงต่อไปวา่อไปแล้วสรับ e ีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตทด้วยนะคะทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับตามช่องทางราต่อไปนี้ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองพันธ์ปฏิบัติการจิตวิทยา ศูนย์ประชาสัมพันธ์โดยประชาการสงครามพิเศษโรงเรียนสงครามพิเศษและทีวีไฟสครับ <vier. S 1> แล้วพบกันใหม่กับออนทัวร์รถอาหารสำหรับอีพีนี้สวัสดีครับ